ครับตามกันต่อเลยนะครับกับแอ๊ดเทวดาบังที่สองนะครับ นี่ครับ แอ๊ดเทวดานำทีมมาเองเลยนะครับนี่ครับบังที่สองนะครับแอดนะครับ ครับ เทวดาสองนะครับแปดสามคนนะครับ มาตรฐานมากๆนะครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ
อ่ะเดี๋ยวไฟอยู่ ไปทำเกิดเด้อ
ครับบังที่สองแล้วนะครับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ ครับลุ้นกันเลยนะครับว่าผลงานจีสดใสสาบซาบนะครับ แอ๊ดเทวดานะครับนะครับ แอดกำลังมัดบังไฟขึ้น สู่ฐานนะครับ
เอาอย่างนี้แต่มันชอบมากมันบอกขา
นี่นะครับ น้องฟ้าใสนะครับนี่น้องฟ้าใสนะครับ บังที่สองแล้วนะครับ
แอ๊ดเทวดายุค เก้าสิบ Convert All Star
อ่าทางสีแรกครับของสายไฟอยู่ คุณสุราเหล่านี้นะครับ นำทีมงานของแอ๊ดเทวดา เข้าร่วมทำการแข่งขันรวมศึกษางานประเพณีบุญบั้งไฟของเราท่านโดมั่น นำมาจุดโดย
ครับเลขกำกับห้าสิบเพียงสี่ร้อยนะครับ ห้าสิบ ถึงสี่ร้อยนะครับ แอ๊ดเทวดานะครับมาเด็ดมัดแย่ประจำรายการนะครับบังที่สอง
สี่ร้อยห้าสิบเพียงครับนาทีของทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ ขอบคุณไปทางคุณราชคนนี้ครับผู้ให้การสนับสนุนนะครับ กับทีมงานของแอ๊ดเทวดา ซอบีสั่งลุย ขยับมาเลยครับขยับมาเลยท่านซอบี ซอบีขยับมาเกียรติกีฬาเตรียม ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดี
การ กำลังไป
ไปลูกไป
เบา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 
ไปไปได้ไปได้ ไปได้นะครับพี่น้องครับแอ๊ด
นะ มามีเสียวนะครับ
เทวดานะครับ
มีเสียวมีเสียว
ไปได้นะครับ สวยงามมากๆนะครับล่างไปลูกล่างไป บินได้สูงมากๆนะครับบางนี้นะครับแอ๊ดเทวดานะครับ
เป็นบั้งไฟส่งด่วนๆนะครับ อ่ะคอล่างไปลูก เป็นบั้งไฟเป็นส้มบินสีดวนๆนะครับแอ๊ดเทวดาบางนี้นะครับ ยี่ห้อหาง ยี่ห้อหางแอ๊ดเทวดา เบิ่งกันลุ่นกัน การวางหางเริ่ม
หางเริ่มแล้วนะครับ
ล้อฝางหัวแย้ม เป็นบั้งไฟใจสีสันๆได้แอดเดอร์บางนี้นะครับ ใจสีสันๆฝางหัวแย้มเปิดนะครับเพราะว่าว่างหางแล้วเห็นถนัดนะครับ วางหางแล้วเป็นหูถนัด เบิ่งกันครับ ยี่ห้อหางแอ๊ดเทวดาประมาทก็ได้นะครับร้อยผ่านไป
ไปครับแอ๊ดเทวดานะครับบางที่สองนะครับ
ไปเอาหางออกไปไปแล้ว
เทวรู้ครับ แอ๊ดเทวดานี่เบิ้งเลขยังครับนี่บนฟ้านี่
กับแพ้เครื่องบินนะ
เบื้องรุ่นว่าที่
เฮ้ย
จะโอโม่นะครับไป
โอ้โอโม่มาครับ
เออเดี๋ยวว่าแพ้หรอกครับ
แพ้บ่เป็นมันบ่เทวรู้ครับ
ความเป่ามี
แพ้บ่เป็นนะครับเทวรู้ว่านะครับ
องศานะครับที่เพียงพอบอนะครับกับเลขที่คุยจากกัน
แอด ครับ
เคลื่อนตัวหลุดออกมาจากขาบางๆมาเป็นด้านของเงินด้านซ้ายของสีขาวนวลนวลใหญ่นะครับ
แต่ว่ากับแพ้บ่เป็นบ่ครับหาเลข เลขหาสิบเนี่ยบ่แพ้ หาสิบบ่แพ้นะครับเทวรู้ว่านะครับน่าจะได้นะครับ
ให้ความสนใจมากๆสองร้อยผ่านไป
กันนะครับเอา กันเลยนะครับ
เบิ่งกันลุ้นกัน วันยังติดตลอด ให้ไปเรื่อยๆเบื้องต้นก็ให้ความสนใจกับเกิบก้อนนะครับ
รุ่นเลยนะครับ แอ๊ดเทวดานะครับพี่น้องครับ
ดูกันดูกัน สองร้อยหกสิบพันไปจากหนุมาขออีกร้อยก็ได้เกิดนะครับ เบิ่งกัน
เอานะครับพี่น้องครับ
อืม ตำแหน่งหางเหนือ ขาวเส้นบางๆขึ้นไปนะครับ แล้วเขาหาเส้นบางแล้วสิมาหาเส้นที่เข้มขึ้นนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆยี่ห้อหางแอ๊ดเทวดานะครับอย่าประมาทนะครับ
ประมาทเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อบ้านเนี่ย
เบิ่งกันไปเรื่อยๆอ่าควันเบิดแล้ว
อ่า
ควันเบิดแล้วเหล้าเย็นชิงเย็น
สามร้อยผ่านไป
โยกเบาๆลงเบาๆสามร้อยผ่านไป
ผ่านไปเออ
ประเทศเบานี่ก็ต้องสืบนะครับ วันไพ่ดำเหรียญแต่อยู่ในสภาพนี้เกือบเดือดติดกับบ้านะครับ
ครับ อืมประกาศเรื่อง
เติมมันเดือดติดกับบ้าแล้ว
แมน ยี่สิบผ่านไป จากที่เอาเกิดได้ก็สิไปเบิ้งเข็มขัดเบิ้งเนคไทไปซะแล้ว
เออ
อืม
สูงขึ้นไปแน่ก็สิเบิ้งหมวก
ครับ
เปิดหรือบ่เปิด
สามสิบผ่านไป
สามสิบผ่านไปแล้วนะครับ
เบิ้งไดบาทนี่ เบิ้งไดบาทนี่ สี่สิบผ่านไป
เอา
ให้ความสนใจมากๆนะครับ
เอา
ให้ความสนใจมากๆหาวิมีผลนะครับ
ห้าสิบผ่านไป
หาสีผ่านไป
เออ
ให้ความสนใจได้บ้างเด้อ
ความสนใจเลยนะครับแอ๊ดเทวดานะครับ
ในขาวบางๆกาที่นี่ช่องน้ำเงินได้ร้อยนะครับ เรือภาพเรือภาพลงไปดิ อืมเบิ่งแล้วกะสิแม่น อืมคือว่าวนั่นละตอนนี้ได้เจ็ดเสียดนะครับ อืมบางนี่ผลราคาสูงกว่าเก่าที่ละพอมัน อืม ตอนนี้ได้แปดสิบนะครับ อ่าโอ้ยก็จะแม่น เออจะแม่นพอดีมากนะครับ เก้าสิบแล้วนะครับ ยังทำเวลานะครับลดระดับตามลงมา เตอ สามร้อยเก้าสิบห้า
สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนนะครับ